อ่าวันนี้นะครับจะมีคำถาม ถามไวตอบไวนะ
อืม
ว่าใครเคยทำอะไรมาบ้างแล้วนะเอาเริ่มแรกเลย
อืม
ใครขี้เซาที่สุด ตื่นนอนช้า ไม่ยอมลุก
ปื้มอืม
ใครกินข้าวนานชอบอมข้าว ใครบ้าง
อืมสองคน
สองคนเลย ใครชอบไปโรงเรียนอ่ะเพิ่งชอบไปไหม
ไม่
ใครอยากให้พ่อแม่ไปรับที่โรงเรียนเร็ว
แบบปื้ม
ๆ ใครอยากให้พ่อแม่ไปรับที่โรงเรียนช้าๆพี่โปรด
อืม อืม อืมเหลือเจ็ด
ใครที่อะไรต่อดีล่ะ อะไรต่อ ช่วยนึกหน่อย เอาอย่างนี้ ใครที่ซนจนได้แผลที่โรงเรียน
เฮ้ย
<laughs> แม่ปื้มเคยได้แผลไหม
อืม
พี่โปรด
เคยได้
ที่โรงเรียนเหรอ
เคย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 
เออ
ปากบวม
ใช่ปากบวมเป็นนกแก้ว
อ๋อ <laughs> ไปโดนอะไรมา ไปโดนอะไรมาเป็นปากบวม
โดนเพื่อนชน
โดนเพื่อนชน พี่โปรดโดนอะไรมาครับ
โดนเสา
โดนสอบ
โดนเสาหัวโนกลับมา
แหก
อีกวันหนึ่งก็หน้าผากเป็นแผล คำถามต่อไป
ไป
ใครที่ชอบแกล้งเพื่อนที่โรงเรียน
ไม่มี
ไม่มี ใครที่โดนเพื่อนแกล้งที่โรงเรียน
อืม
เปล่า
ไม่มีเหมือนกัน
ใช่ปะ
อืมมี
คำถามต่อไป
มันมีเหมือนเคยอะ
ใครกลัวคุณครู
กลัว
เหลือห้านิ้ว
อ่าสรุปใครเหลือกี่นิ้วบ้าง
ห้า
อ่าเพิ่มเหลือห้านิ้ว พี่โปรดเหลือหกนิ้ว
บ๊ายบาย
พี่โปรดชนะ